เลขเจ็ดหนูให้เลขเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เลขเจ็ดเจ็ด
หนูหนูหนูให้เลขเจ็ดนะ
เจ็ดเจ็ดอะไรบ้างครับเจ็ดอะไร
พ่อไม่รักไม่เป็นไรแม่แม่
เจ็ดมันอยู่นะ
โอ้ โอ้ อืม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 แม่ไม่รักพ่อก็ไม่รัก แม่ก็ไม่รักพ่อก็ไม่รัก
เด็กลงเด็กลง
อืม
ยูซีพา เอฟ ซี ไปขอเลขนะครับแม่แม่ร่างอาจารย์วันนะครับจะขอตัวเลขจอมปลวกนะครับ ขอจอมปลวกดำนะครับ เอฟ ซี นะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ตัวไหนนะครับเม็ดเดียวสองตัวนะครับตัวไหนครับ
ครับลูก พี่โมจิโอมารัก
มาแล้วครับ มาแล้วเขาแล้วครับ มาแล้ว
อืมใจเย็นโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วครับมาแล้ว
ทีละคนทีละองค์ทีละองค์
ในองค์
อืม ขอเลขนะคะขอเลข
อะไร
ให้ให้เลขเราก่อน หรืออย่างอื่นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเจรจากันทีหลังตอนนี้ขอเลขก่อน มีแต่คนอยากได้เลขเท่านั้นแหละเพราะว่าลำบากกันเยอะ ถ้าเลขเข้าก็ เดี๋ยวอย่างอื่นตามมา
ขอเลขครับ ขอเลขก่อนครับ
ตัวเลขก่อน ตัวเลขก็ต้องนิ่งด้วยนะเอาเอาทีละองค์นะ แต่อย่างอื่นเราค่อยคุยกัน นี่กระดาษมาเลยทีนี้
กระดาษกระดาษ
กระดาษกระดาษ
เออเอากระดาษปากกามาด้วย
เจอเลขแล้ว
ชัดมากเลยเว้ย
กระดาษอยู่ในนู่นในโต๊ะ
ชัดมากแม่ร่างวันบอกชัดแล้ว
นี่นี่นี่
เห็นกระดาษไหม
ขึ้นแบบเป็นตัวเลขเลย ลุกเลยเฮ้ย
ขึ้นมาเป็นตัวเลขเลย
อืมนี่ไงใครมองเห็นเหมือนเราหรือเปล่า ขึ้นมาเป็นตัวเลขเลย ใช่เป็นตัวเลขเลยนี่
บอกเลยก็ได้ครับเลขตัวใดทำมือก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนให้ดู ไหนกระดาษ
กำลังมา
บอกก็ได้มั้งเนาะ
บอกก็ได้จะบอกเลยก็ได้จ้ะ ตัวอะไรเอ่ย
มีเลขห้ามีเลขแปด
เลขห้าเลขแปดนะครับทุกคน
ห้าเลขแปด
นี่เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ช่วยกันดูด้วย
อืม เอา
เลขห้าเลขแปด
อยู่หลายคนไงอยู่หลายองค์ไงอยู่เยอะมากเลย
เอากระดาษให้แม่ล่างดิ กระดาษกับดินสออีก
อยู่เยอะหลายองค์
เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกวิญญาณนั่นแหละ
อืม
อ่ะ
เออเราก็ไม่รู้ว่าวิญญาณใครตรงนี้เด้อ
เอาเอาเอาหน้าใหม่ได้ไหม อ๋อ
อย่ากระล่อนเด้ออย่าอย่าที่เล่นกับลูกกับหลานเด้อตายายเอ้ย
อืม
อะไรก็แล้วแต่อยู่ตรงนี้นะ
กำลังจะเขียนตัวเลขตัวใหญ่ๆเด้อแม่ละ
อืม
เขียนตามที่เราเห็นนี่
เขียน
จอมปลวกดำนะครับ
ให้เลขก่อน ให้ให้ให้โชคให้ลาภให้เลขลูกหลานก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างอื่นก็ตามมาเองเลย ไม่ยากหรอก เยอะแยะ จะจัดให้ ให้แต่เลขเข้านะ สองตัวสามตัวก็เอา โยงยากแต่แค่นี้ไม่ลงตัวเลย วิญญาณเด็กก็มีอ่ะเดี๋ยวถามวิญญาณเด็กดีกว่าเหมือนจะง่ายกว่า
ครับวิญญาณเด็กก็มีนะ
เราก็ไม่รู้นะเป็นของใคร แต่มันเป็นวิญญาณเด็ก
มีวิญญาณเด็กด้วย
เด็กก่อนกำหนดอะ
มีวิญญาณเด็ก
เออ แทงเรามาทิ้งอะไรเออนั่นแหละแท้งเรามาทิ้งก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่แถวนี้เนี่ยสิ่งที่อยู่แถวนี้ก็ไม่เป็นไรมันได้ว่าอะไรเนาะ
อืม วิญญาณเด็ก
เจออย่างนี้ มี
มีวิญญาณเด็กด้วย
มี หนู หนูให้เลขได้ไหมเออนี่ยายมาขอเลขนะนี่ เขาอยากได้ตัวเลข ตัวเลขที่เอาไปซื้อเลขแล้วมันถูกอ่ะ ซื้อเลขอะไรยังไงก็ได้ให้แต่มันถูกหนูบอกมาสักหนึ่งตัวสองตัว แต่ยายจะเอาขนมมาให้กิน เป็นยังไงบ้าง
ต้องข้ามไป
บอกหน่อยสิ อยากกินขนมไหมอยากกินส้มอยากกินอะไรไหมเออน้ำดงน้ำแดงตรงนี้นะ บอกเลขยายก่อนเลยเลยบอกเลขยายก่อนเดี๋ยวยายจะเอาขนมมาให้กิน ขนมเยอะแยะเลยชอบอันไหนด้านนั้น โอ้ยหนึ่งตัวก็ได้ยังดีอ่ะหนึ่งตัวหนึ่งตัวต้องการอีกแค่หนึ่งตัวอ่ะ ถ้าให้ก็จะปล่อยไปเลย ไม่บังคับอะไรแล้ว ขอแค่หนึ่งตัว
ทุกคนทุกคนทุกมือ ทุกมือ
ไม่โปรดเถอะ ขอร้อง โอ้ อืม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 ไม่ไม่รักพ่อก็ไม่รัก แม่ก็ไม่รักพ่อก็ไม่รัก
เด็กลงเด็กลง
อืม
เลขเจ็ดหนูให้เลขเจ็ด
เจ็ดเจ็ด
เลขเจ็ดเจ็ด
หนูหนูหนูให้เลขเจ็ดนะ
เจ็ดเจ็ดอะไรมั้งครับเจ็ดอะไร
พ่อไม่รักไม่เป็นไรแม่ไม่รักไม่เป็นไรแต่
เจ็ดมันอยู่ไหน
แต่หนูให้หนูให้เลขเจ็ดนะ หนูหนูให้เลขเจ็ด
เจ็ดอะไรนะ
เสียงเด็กเลยเนาะ
ให้ยังไงส้มส้มมาให้หนูนะส้ม
ส้ม
ส้ม
พ่อพ่อไม่รักแม่ไม่รัก
ใคร
เจ็ดอะไรจ๊ะ
พ่อไม่รักแม่ไม่รัก
เจ็ดเจ็ดอะไรนะ
หนูให้เลขเจ็ดหนูหนูชอบเลขเจ็ด
อีกตัวหนึงอีกตัวหนึงลูก
อีกอีกอีกตัวหนึ่งคู่คู่นี้คู่นี้นะ คู่นี้นะ หนูหนูไปแล้วนะ
ตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เดี๋ยวนี้ไงเดี๋ยวนี้ไง
สอง
อืม
นี่ไง
เจ็ดสอง
นี้ไง
อืม
นี้
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
เจ็ดสองเนาะ
ตัวเดียว
ยกมือเป็นสองเนาะ
เจ็ดสอง
อืม
เจ็ดสอง
บอกเจ็ดมือยกสอง
เสียงพูดเป็นเจ็ดแต่ยกมือให้ สองนิ้วเนาะ
มาแรงจริงๆครับ
เสียงเด็กเจ้าเจ้าเลย
อืม
เต็มองค์เลย
เต็มโอ่งเลยมาแรงมาก
อืม อืม
โอ้ยอย่าร้องไห้วะ เด็กเนาะ
อืม
อยากร้องไห้
อย่าร้องไห้
อยากกิน
อยู่ตรงนี้แหละ ขออะไรไหมเมื่อกี้ เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้นะ
ขอส้ม
เออขอส้มส้มไม่ยากหรอกลูกเดี๋ยวเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ขอให้เลขถูกเด้อ
ขอส้ม
ขอให้ถูกนะเลขอ่ะ
เลขถูกเนาะ
ขอให้เลขมันเข้านะเราจะได้เอาส้มมาให้ เราอย่าไปกระโดดเล่นที่ไหนเราอยู่แถวนี้แหละนะ ไปเถอะเด้อไปเล่นเด้ออย่าแต่อย่าไปไหนโซนนะอยู่แถวนี้นะ
เจ็ดสอง
เลขเด็กบอกอันนี้ อันนี้ตากับยายบอก
เด็ก
อ่ะ
ตัวไหนนะเมื่อกี้
รบกวนเขาแค่นี้แหละ
ครับ
อยู่นานไม่ได้เพราะว่าเป็นเด็กเยอะ
เอาเขียนให้หน่อยนะครับโชว์ให้หน่อยครับเจ็ดสอง สองที่เราได้
เขียนอะไรนะ
เลขเมื่อกี้นี้เจ็ดสองเนาะ
สองจุดสองเหรอ
จ้ะ
อืมเมื่อกี้ได้สี่ตัวเนาะ อืม
ฟังทันกันไหมล่ะเขาว่ายังไงกันบ้างล่ะ
เจ็ดสองนะครับบอกว่าเจ็ดให้เจ็ดเจ็ดเจ็ด
อืม
ให้เจ็ด
เขาให้เลขเจ็ดเหรอ
ครับแล้ว
แล้วก็อยากได้ส้ม
อยากได้ส้ม
เออส้มก็ไม่ยากหรอกลูกส้มนะง่ายๆอย่าโวยวายก็พอใจเย็นๆ
แล้วก็ ยกนิ้วสอง
บางคนผมก็กลัวบางคนเขาก็ไม่กลัว
อืม
ยกนิ้วเห็นไหม
ยกนิ้วสอง
แล้วได้พูดไหมว่าเลขสอง
อืม
ไม่พูด
ไม่พูดแต่ยกมือ
บอกว่าอย่างนี้แค่บอกว่าอย่างนี้แค่นี้
ถามว่าสองอะไรเอ้ยเจ็ดอะไรเขาก็ยกนิ้ว
ก็เขียนเลขเจ็ดไว้ก่อนเลขสองก็ไม่มีนะ
เจ็ดสองตัวนั้นมีแล้วเนาะอืม
ยกยกเลขยกนิ้วยังไงอย่างนี้เหรอ
นี่ยักสองเลยนะ
อืม
แล้วมันให้เราดวลหน่อยนะดูข้างบนหรือดูข้างล่าง
อืม
เออเลขสอง
อืม เขียนจับคู่นะครับเจ็ดสองเลย
โอ้จับเอาด้วยพี่น้อง เอฟ ซี
ไป
ขอดวงดี
ห้าตัวจับเอาเนาะ
ก็จับเอาละกับห้าตัว
อ่ะโชว์เลยงั้นงั้น
อาจารย์วันคะ
คนคนละหนึ่งเลยได้ไหม
อาจารย์วัน
ที่เป็นกุมารหรือว่าเป็นเด็ก
เป็นเด็กเนี่ยคือกุมารเนี่ยเหมือนกับหลุดเหมือนกับแบบว่าเป็นดวงวิญญาณของเด็กนะคะที่ว่าที่ว่าแบบทำแท้งอะนะเด็กยังไม่อายุไม่ครบ
แล้ว กุมารนี่สองคนหรือคนเดียว
เขาก็ กุมารมีสองนะ
เพราะว่า
กุมารสองแล้วก็ตาหนึ่งยายหนึ่งแล้วก็ผู้หญิงธรรมดาหนึ่งผมยาวๆ
บ้าน บ้านหลังนี้ก็เลี้ยงกุมาร
อาจจะหลุดมาก็ได้นะ
เพราะว่าที่นี่คนอยู่
อาจจะน้อยใจอะไรหลุดมาหรือเปล่าเพราะว่าเราก็ไม่รู้เพราะเขาเขาก็มานั่งเล่นตรงเนี้ย
ผู้หญิงกับผู้ชาย
อืมใช่ค่ะมีผู้หญิงหนึ่งผู้ชายหนึ่งแล้วก็มีตายายแล้วก็ผู้หญิงผมขาวอีกหนึ่งผู้หญิงผมขาวนี่ไม่ไม่พูดไม่จาเลยนั่งเฉยไม่คุย
รูปร่าง อ้วนไหมขาว
ขาวอ้วน
อ๋อเจ้าเจ้าที่
ไม่ไม่ไม่เชิงอ้วนมากคืออวบ
ใช่
เป็นคนขาวอวบแล้วก็ผมนี่ผมยาวขนาดนี้เลย
เจ้าที่อืม อืม
คุณขนลุกมาก แล้วเด็กมีกี่คน
เด็กมีสองค่ะ
เด็กมีสอง
เด็กคือกุมารนั่นนอนนอนแน่นอนอันหนึ่งแต่ดวงวิญญาณอีกอันหนึ่งคือเป็นไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรแต่เขาก็นั่งอยู่ด้วยกัน
ผมจุกแน่
เป็นเด็กผู้ชายเด็กผู้หญิงเนาะ
แต่ผู้หญิงนี่คือชัดเจนเลยแต่เขานั่งหันหลังนะผู้หญิงไม่พูดไม่จานะรูปร่างท้วมขาว มันเป็นลักษณะท่านั่งก็เลยไม่รู้ว่าเขาอะไรยังไงแต่ว่าทรงผมนี่คือขนาดนี้เลย ของผู้หญิงแต่ตายายก็คือปกติ
ผมตกเอ๋
ก็นั่งอยู่ข้าง
ผมตกแกะ
ชู
ชูเลขอีกครั้งหนึ่งครับ
เออ โชว์โชว์ให้
ส่งมาทางกล้องเลยครับ
นี่คือเลขที่เราได้วันนี้นะคะ
ห้าตัวเนาะ
อืม
ก็ให้ เอฟ ซี ไปไปลุ้นดูเพราะว่าอาจจะเป็นการโยง
แป๊บ เดี๋ยวเดี๋ยว
อืม
ขอกระดาษก่อนแป๊บ
เป็นการจับ เราสื่อสารกับเขาได้แค่เท่านี้เองเพราะว่าเป็นเป็นเด็กเหมือนกับกุมารหลุดมาจากทางไหนเราก็ไม่แน่ใจเพราะไม่ได้ถามอะไรเขามาก
ครับแล้วงวดแรกด้วยเนาะตรงนี้เนาะ
งวดแรกขอให้เข้าเนาะจะได้
เรามีเวลาหนึ่ง หนึ่งการทูบ
จะได้เอาอันนี้
ครับงวดแรกจะแม่นนะครับงวดแรก
ของเส้น
อันนี้เราเพิ่งเอาครั้งแรกนั่น
จ้ะ
ตรงที่ว่าเป็นจอมปลวกอะ
อืม
แล้วแรงไหม
แรง
ไม่วันแรง
ความแรงนี่คือแรงลักษณะไหนแรงในเรื่องของเร้นลับ
ครับ
อาถรรพ์
อาถรรพ์
เรื่องของลี้ลับ
จ้ะ
เพราะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับดำ ถ้าเราจะหาอะไรมาให้เขาก็ ต้องทำช่วงที่มันมืดมันค่ำหรือไม่ก็ฝนตกอย่างเงี้ย
พอมาทำฝนตกจนแรงเมื่อกี้เนี่ย
เออ เป็นช่วงที่ว่ามืดๆนะมันจะดี แต่นี้เราไม่ว่างกันเพราะเราสะดวกตอนบ่ายก็เลยทำตอนบ่าย
อืม
ตอนเย็น
ตอนเย็นแล้ว
เออตอนเย็นแล้วเนี่ยมันก็คือว่าเป็นตอนเย็นเย็น
ครับขออนุญาตส่องส่องเลขนิดนึงครับโชว์โชว์ทั้ง
นี่เด้อจ้ะ
จะอ่าน เอฟซีแคปนะครับแคปแคป
อืม
อันนี้นะคะเลขที่เราได้กันวันนี้ก็ขอให้เป็นลุ้นอวยพรให้ล่วงหน้าเลยนะคะใครโชคดีใครได้เยอะได้มากได้น้อยขนาดไหนก็อย่าลืมจอมปลวกดำตัวนี้ก็แล้วกันเพราะถือว่า
ครับนะจ๊ะ
เขาให้โชคให้ลาภเรา
ครับส้มเขาต้องการส้มเนาะ
ครับ เราต้องการโซ่
เขาต้องการส้มอะเนาะส้มนี่ก็คือไม่ยากเท่าไหร่เดี๋ยวจัดให้ก็ได้รับปากเขาไปแล้วว่าถ้าอยากได้อะไรให้บอกเดี๋ยวจะจัดให้แต่ขออย่างเดียวขอให้เลขเข้า
กิโล ถ้าบอกถูก
ขอให้ได้เข้าเนาะ
เลขเข้า
ใช่จ้ะ
จะได้เอา
เข้า
จ้ะ
ของมาถวายเนาะ
รอบไหนอะไรยังไงก็ลุ้นเอา
อืม
ครับ
มีเลขห้าเลขแปดเลขสองเลขสี่เลขเจ็ดเนาะ
เข้าเมื่อไหร่ปุ๊บเราก็จะ ทันทีเลย
ครับอันนี้วันที่หนึ่ง
จับคู่เอาเนาะ
วันที่หนึ่งใช่ไหมครับ
สำเลข
ลุ้นเลขที่ลุ้นวันที่ที่ใกล้ที่สุดก็คือวันที่หนึ่งนี่แหละ
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะ
หนึ่ง
อืม
หนึ่งตุลานะคะเนาะ
ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ
จ้ะหนึ่งตุลาคม
เมื่อกี้สามตัวที่ได้เป็นของตายายที่มา
เลขกุมารเจ็ดสอง
ตายายให้ตายายคือ
ใช่ไหมห้าแปดสอง
สัญลักษณ์เลยตายายเขาจะให้เขาจะให้เขาจะนั่ง แย่งกันเขียนเลย
อืม
แม่นบ่
แย่งกันเขียนก็เลยบอกว่าเอ้าคนละองค์ทีละองค์ทีละองค์เขาแย่งกันเขียนแล้วตัวเลขตรงนี้มันเป็นตัวเลขโบราณนิดนึงตอนแรกเราเข้าใจว่าเอ๊ะเลขสามหรือเปล่า
อ๋อ
พอมองไปอีกทีทีก็ยังเป็นเลขนี้อยู่สองตัวเลขนี้ใช่ เห็นชัดเลย
ห้าแปด
เลขแปดนี่เห็นชัดมากๆเลยเลขห้ากับเลขสี่นี่ อาจารย์ไม่แน่ใจ ว่ามัน ก้ำกึ่งกันเลยเรียกให้ช่วยกันดูแต่ว่าดันมีน้องกุมารมา นั่งเล่นอยู่ตรงนี้ คือเห็นแล้วก็เลยพูดตามนี้เนาะพูดตามที่เห็นนี่แหละคือน้องกุมารเขาก็
ค่ะ
น่าจะเป็นกุมารนะคิดว่ากุมารแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าลักษณะของเขานี่ เล็กดวงวิญญาณ
อาจารย์วันหันมาทางนี้บ้างค่ะ
อันนี้ค่ะตัวเลข
เอฟ ซี
จับไว้เนาะครับ
แคปหน้าจอไว้นะคะ
ถ้ากุมาร
ประมาณให้เจ็ดสอง
เจ็ดสองห้าแปดสองสี่
ครับอ่ะก็ ขอบคุณอาจารย์วันนะครับ
จับคู่เอาเนาะ
สองกับสี่เจ็ดนะคะ
ต้องขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับกับอาจารย์
อืม